สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
โอเควันนี้เราจะมาเล่นแขนนะครับแขนหัวไหล่กันนะครับรวมถึงหลังแขนพวกนี้ด้วยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับสิ่งที่เรามีคือมือเปล่าเท่านั้น
แขน
โอเคท่าที่1เราจะ กำมือหลวมๆครับหนีบให้มันประมาณฉาก เสร็จแล้วเราขึ้นไปข้างบนแล้วลงมาแค่นั้นเองโอเค15 ครั้ง1 2 3ไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14และ15โอเค นะครับซึ่งใครบอกเบาไปเราอาจจะทำเป็น20 ครั้งหรือบางคนบอกโอ้โหเบาเหลือเกินอาจจะมีขวดน้ำด้วยก็ได้และเพิ่มเข้าไปนะครับอันนี้คือท่าที่1นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าที่2กันต่อครับผมครับ
ค่ะ
ท่าที่2เราจะอย่างนี้นะครับก็คือโบก กางออกไปยืดอกเยอะเลยโบกกางไปโดยที่ครั้งแรกขวาลงไปข้างล่างปุ๊บใน2ขวาขึ้นมาบน
สลับแขนสลับกัน
นะครับอันนี้20 ครั้งนะครับได้เลยพยายามเหยียดเวลาปุ๊บโบกแล้วเหยียดออกไปด้านหลังเยอะๆโอเคถูกต้องครับผมไปครับปุ๊บ1โอเค2 3 4 สลับครับบนล่าง5
อ้าวลืมสลับแขน
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20
โอ้อยากให้ทุกคนลองท่านี้
โอเค มันจะโดนเวลาปุ๊บแปะแล้วยินว่าเวลาที่เราบอกให้ไปด้านหลังเยอะๆสะบักหลังของเราเนี่ยนะครับสะบักหลังคือช่วงนี้นะครับช่วงนี้โอเคมันจะบีบเข้าหากันด้วยเพราะเนี่ยมันก็เป็นการบริหารหลังของเราด้วยอย่างหนึ่ง
แล้วก็ตรงนี้ด้วย
ครับผม
ตรงผู้หญิงที่มีตรงนี้ค่ะมันแบบยืดออกเลยโอเค
ครับอันนี้คือท่าที่2เดี๋ยวเราไปดูท่าที่3กันต่อครับผม และท่าที่3เราจะทำท่าเบสิกที่เรียกว่า I Y และ T I ทำไงครับ I ปึ๊บแล้วลงมา
I ค่ะ
Y
Y
โอเคลงมา T โอเค อย่างนี้คือนับว่า1 เราจะทำทั้งหมด10
ค่ะ
ครั้งนะครับโอเคเตรียมพร้อมครับ 1 2 3 ไป
โอเค ไปเลยค่ะ
I Y T 1ครับ I Y T 2 I Y T 3 I Y T 4 I Y T 5ลงมาหน้าขานะครับ I ทุกอย่างลงมาหน้าขาหมด I T
6
6 I Y T 7 I Y T 8 I Y T 9 I Y T 10
โอ้
โอเค ทุกครั้งนะครับเราขึ้นปุ๊บลงกลับมาที่หน้าขา ขึ้นกลับมาที่หน้าขา ขึ้นกลับมาที่หน้าขาบางคนอย่าว่า I ปุ๊บยังไม่ได้ Y ที่ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ทุกครั้งลงมาหน้าขา ลงมาหน้าขา ลงมาหน้าขานะครับ
ต้องไม่นับเร็วนะถ้านับเร็วมันไม่ทันลงนะ
โอเคนะครับ อันนี้คือท่าที่ 3 แล้วเดี๋ยวเราดูท่าที่
ค่ะ
4 กันต่อครับผม ท่าที่4นะครับ เราจะขึ้นปุ๊บแล้วก็เหวี่ยงไปด้านหลังโอเค
โอ
ยืดตัวไว้
้
เวลาเราเหวี่ยงไปด้านหลังปุ๊บนะครับ ขึ้นไปสุดๆเลย กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังหรือที่เรียกว่าไตรเซปเนี่ยมันจะโดนด้วยนะโอเคอ่ะลองดู10
อืม
ครั้งครับผมครับ ปึ๊บลงไปด้านหลัง1ขึ้นมาเลยปึ๊บไป2 3 4 5 6 7 8 9 และ10
โอ้รู้สึกเลยตรงนี้ เนาะเวลาโบกมือ bye bye ตรงเนี้ยถ้าเกิดตรงนี้มันกระชับใช่ไหมมันจะไม่ห้อยเนาะ
ครับผม4ท่านะครับแต่ละครั้งเราทำตามกำลังของเราแล้วเราก็ทำต่อ1ท่าก็คือ3เซตด้วยกันนะครับวนกันไป
ค่ะก็อาจจะเป็น 10 ครั้ง12 ครั้ง15 20อ่ะแล้วแต่เรา
แล้วแต่กำลังของเรา
ลองออกแบบดูค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราบอกว่ายังเบาไปเราอาจจะเพิ่มขวดน้ำหรือดัมเบลก็ได้
หรือ ใช่
นะครับอันนี้รับรองว่าหนักแน่
นะคะ แขนสวยด้วยกันค่ะ
ครับผม
จากโค้ชพี่ตุ้มแล้วก็โค้ชพี่กุ้ง
จากเพจ50 ยังฟิตได้ครับผมบ๊ายบาย
50 ยัง